ตอนเด็กๆกูฝันว่าอยากจะเป็นเหมือน Sek Loso แต่ตอนกูโตกูเป็นได้เพียงแค่หนุ่มโรงงาน ตอนเด็กๆกูฝันว่าอยากจะเป็นเหมือน Sek Loso แต่ตอนกูโตกูเป็นได้เพียงแค่หนุ่มโรงงาน
สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป สิ่งเดียวที่อยากให้ใจเธอรับรู้ สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิดดูให้รู้ให้คิดก่อนเธอจากฉันไป สวัสดีครับผม เอ็ม SeeDoo นะครับจากค่ายเกมมวย <laughs> วันนี้เราก็อยู่กับกีตาร์ Fender Richie Sambora นะฮะ ซึ่งเป็นกีตาร์ที่พี่เสกโลโซ ใช้อยู่ประจำนะฮะก็เป็นรุ่นเนี้ยเป็น signature ของมือกีตาร์ของบองโจวี่นะฮะ ซึ่งก็ ราคาตอนเนี้ยมันก็ ไปไกลแล้ว น่าจะหลักแสนหลายแสนนะฮะซึ่งเขาเลิกผลิตแล้ว ก็น่าจะเป็นกีตาร์ในฝันของนักดนตรีไทยในหลายๆท่านนะฮะซึ่งรวมถึงตัวผมด้วยก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้นะแต่ว่าราคามันเกินเอื้อมเหลือเกินแล้วก็คิดว่าน่าจะหาซื้อยาก ผม มีโอกาสได้ไปดู ช่อง YouTube ของฝรั่งคนหนึ่งที่เขาบิวกีตาร์นะเขา สอนบิวกีตาร์ตัวนี้ ผมก็เลยคิดว่าตัวผมเนี่ยก็น่าจะทำได้ก็เลยคิดว่าลอง search หา อะไหล่ใน Lazada ดู ซึ่งตัวเนี้ยงบอ่ะประมาณ สามพันแปดร้อย ไม่เกินนี้นะฮะซึ่งตัวไฮไลท์ของมันก็คือเนี่ย คอนะฮะคอดาวซึ่งเป็นรูปดาวอย่างเงี้ยตัวเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อย คือแพงสุดละ ส่วนตัว body นะหกร้อย รวมพ่นสีผมซื้อสีกระป๋องมาพ่นเองก็ร้อยหนึ่งนะฮะเป็นเจ็ดร้อยเนาะ ส่วนตัว Froyd rose เนี่ยห้าร้อย ชุด circuit เนี่ยทั้งชุดเนี่ยสี่ร้อย ลูกบิดก็ ลูกบิดก็ร้อยกว่าบาทส่วนนี้ headstock นะฮะโลโก้ก็ ผมสั่งซื้อจาก น้องคนหนึ่งในเว็บก็ประมาณ สองร้อย สองร้อยนี่เขาเขาเขา เป็นสองตัวนะสองสองชุดก็เอามากันเหนียว ก็ ซึ่งตัวเนี้ย มันจะมีความแตกต่างจากของพี่เสกอยู่นะฮะก็ ตัวแรกคือ Froyd rose เนี่ยมันจะเขาเรียกว่า มันจะไม่เหมือนของพี่เสกของพี่เสกเนี่ยมันจะ กดลงไปได้อย่างเดียวงัดไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเป็น Floyd Rose เนี่ยมันก็น่าจะเล่นได้ครบเหมือน Floyd Rose ปกติ ผมก็เลย ทำตัวนี้ฮะตรง body เนี่ยคือซอกร่องตรงเนี้ยให้มันที่จะเพื่อที่จะให้มันรับในการงัดได้ก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือน handmade นิดนึงนะฮะดูใกล้ๆก็อาจจะดูไม่เนี้ยบเพราะว่าผมใช้อ่ะ ไซส์สิว <laughs> สิวเจาะลงไปก็ก็เลยดูดูแบบเหมือน handmade ไม่เนี้ยบ ซึ่งถ้าดูไกลๆแล้วก็ก็ไม่ไม่ดูไม่ออกนะฮะดูบนเวทีอะไรก็ดูไม่ออกหรอก ส่วนที่สองที่ไม่เหมือนก็คือ ไอ้ตัว เขาเรียกว่าเพจตรงเนี้ย ของแท้เนี่ยมันจะเป็นเว้าเนาะ มันเป็นเว้า แต่ว่าของผมเนี่ยผมไม่กล้าที่จะไปเหลาให้มันเว้าลงไป ซึ่งผมกลัวจะทำไม่สวยไม่มีอุปกรณ์ด้วยก็เลย ก็อย่างนี้แหละช่างมันใช้ได้ ส่วนที่สามที่ไม่เหมือนก็คือตรงเนี้ยมันจะต้องมีตัวเก็บ หกเหลี่ยมเนาะ แต่ว่า ผม search ใน Lazada เนี่ยมันไม่มีขาย ผมก็เลยไปดูในเว็บของแท้ของแท้มันประมาณแปดร้อยก็เลยคิดว่ามันสูงไปราคา ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนเนาะ โดยรวมๆแล้ว สามพันแปดร้อย ได้ประมาณนี้ผมคิดว่าผมน่าพอใจนะ แต่ว่าตัวเนี้ยผมเพิ่งประกอบเสร็จแล้วก็ยังยังยังไม่ได้ set up อะไร ปัญหามันก็คือ สายบนๆเนี่ย มันก็เล่นได้นะ แต่ว่าสายล่างๆเนี่ย ปรากฏว่า fret มันติดตรงตรง fret สุดท้ายเนี่ยมันบิดมันบัดอยู่ มันก็เลยเล่นเล่นเล่นไม่ได้ซึ่งตัวเนี้ยเป็นเพราะว่าคอมันยังงออยู่ คอใหม่ยังไม่ไม่ถูกการขัน ซึ่งตัวนี้ผมต้องไปขันคอใหม่หนึ่งอ่ะคือขันคอสองก็ต้อง level fret ใหม่เพราะว่า อ่าคอใหม่นี้น่าจะน่าจะระดับของแต่ละ fret มันอาจจะยังไม่เท่ากันอยู่ต้องต้องเลเวลใหม่ ส่วนที่สามที่จะต้องทำก็คือ Floyd rose ตรงเนี้ยน่าจะ set up สปริงข้างหลัง ให้มันมัน balance อยู่เพราะว่าตอนนี้มันยัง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 โยกแล้วมันยังมีเพี้ยนเพี้ยน ส่วนต่อไปที่ต้องทำนะคือ nut ตรงเนี้ย มันยังสูงอยู่ทำให้ action ตรงแถวแถวคอ fret หนึ่ง fret สอง fret สามเนี่ยมันมันกดยากมันทำให้เล่นยาก ซึ่งตรงเนี้ยต้องต้องต้องเหลาต้องเหลาอ่าคอลงนะฮะไปเหลาเหลาเหลา nut ไม่ได้เพราะว่า nut มันเป็นเหล็กก็ต้องมาดูว่าต้องเหลาลงเท่าไหร่ให้มันพอดีกับการเล่นนะฮะ ยังไงก็แล้วแต่ผมจะลองไป set up ดูก่อนนะซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลงลึกนะเพราะว่า ก็เดี๋ยวถ้าอยากรู้รายละเอียดก็ไปไปดูที่ช่องอื่นที่เขาสอนนะ ส่วนตัวผมก็คงจะ ลองไป set up ดูก่อนแล้วก็จะมาบอกว่ามันสามารถเล่นได้ดีแค่ไหนนะฮะกับงบประมาณแค่ สามพันแปดร้อย นะฮะผม <laughs> ชอบว่ะ
ตอนเด็กๆกูฝันว่าอยากจะเป็นเหมือน Sek Loso แต่ตอนกูโตกูเป็นได้เพียงแค่หนุ่มโรงงาน ตอนเด็กๆกูฝันว่าอยากจะเป็นเหมือน Sek Loso แต่ตอนกูโตกูเป็นได้เพียงแค่หนุ่มโรงงาน เคิร์ดคอแบนชีวิตมึงเศร้ามาขอแค่มีคนอยากเป็นเหมือนมึง
ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ฟังนะ ครับ ก็ ให้ความรู้สึกดีเนาะ เล่นแล้วก็เหมือนได้เล่น Fender ของแท้แหละ ในราคาแค่ สามพันแปดร้อย นะครับผมก็ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกไม่ค่อยจะโอเคก็น่าจะเป็นตัวปิกอัพเนี่ย รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแรง มัน output มันน้อยๆแล้วมันเล่นแล้วรู้สึกแบบว่า มันไม่เหนียวไม่หนืดมือมันเกี่ยวอะไรก็ยากลำบากนิดนึง ยังไงก็ถ้าอยากจะใช้ในระยะยาวเนี่ยก็น่าจะต้องเปลี่ยน ตัวปิกอัพเนี่ยให้มันแรงๆ น่าจะพุ่งดีกว่านี้หน่อย ยังไงก็ ยังไงก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ยังไงก็ อี พี หน้าก็อาจจะมี ในเรื่องของกีตาร์ราคาถูกมา แนะวิธีการ set up แล้วกันเนาะ ยังไงก็ติดตามกันแล้วกันนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ
ตอนเด็กๆกูฝันว่าอยากจะเป็นเหมือน Sek Loso แต่ตอนกูโตกูเป็นได้เพียงแค่หนุ่มโรงงาน ตอนเด็กๆกูฝันว่าอยากจะเป็นเหมือน Sek Loso แต่ตอนกูโตกูเป็นได้เพียงแค่หนุ่มโรงงาน เคิร์ดคอแบนชีวิตมึงสร้างมาขอแค่มีคนอยากเป็นเหมือนมึงทั้งค่อนโลกแฟนเพลง